อ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำกรงบินในงบประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผมและนี่ก็คือกรงบินในงบประมาณที่ไม่เกินสองร้อยบาทที่บอกไปนะครับผม มีอะไรบ้างก็พามาดูนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมอ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำกรงบินในงบประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผมก่อนจะพารูปให้ดูนะครับผม ความยาวก็ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี หนวดกุ้ง ยี่สิบบาทนะครับผมตาข่ายตาข่ายร้อยกว่าบาทแล้วก็มีฝาตะแกรงพัดลม หนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็มี ลวดตาข่ายอีกนิดนึงนะไว้ทำประตูกรงนะครับผมเนื่องจากที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ก็ให้เป็นต้นแบบในการที่เพื่อนๆจะไปทำ กรงบินในราคาที่ไม่แพงนะครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นนกแข่งนกเพื่อสุขภาพของนก เราจำเป็นต้องมีกรงบินนะครับผม จำเป็นมากนะครับผมกรงบินนี่คือจำเป็นจำเป็นมากเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ คลิปนี้คือที่จงใจ เอามาทำให้ฟังนะครับผมเพราะว่า นกมันสำคัญใช่ไหมสำหรับกรงบินนะครับผมมันสำคัญมากนะ อ่าแล้วก็มีประมาณนี้นะให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ตามที่ผมบอกนะ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ใน กรงบินตัวนั้นนะครับผมอืม เพราะว่าความสำคัญของกรงบินนะครับผมนกพอเรามันบินเยอะใช่ไหมพอได้บินเยอะนะมันจะได้หัวปีกนะครับผมหัวปีกที่แข็งแรง ข้อเท้าที่แข็งแรงนะครับผมอืมผมมาสรุปให้ฟังนะประโยชน์ของกรงบิน แล้ววันนี้ก็ จะพาไปดูกรงบินนะครับผมที่ทำมานะไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผมให้เพื่อนๆไปทำกันได้นะ คือถ้าเราไปซื้อแบบเต็มระบบแบบเชื่อมกรงเหล็ก คือราคามันเป็นพันพันห้าแบบนี้ใช่ไหม บวกค่าส่งด้วยก็โดนสองสามพันนะนะครับผม โดนสองพันกว่าอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะเพื่อนๆไปร้าน ที่เขาขายร้านเกษตรหรือร้านอะไรก็ได้นะเขาจะขายพวก มุงลวดพวกอะไรแบบนี้นะครับผมเราเอามาทำกรงบินเองเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆเตรียมฝาพัดลมหนึ่งคู่นะครับผมให้เป็นวงเท่ากันนะ ให้เป็นของมันเองเลยก็ยิ่งดีนะครับผม อ่าแล้วก็ซื้อหนวดกุ้งที่ทุกร้านยี่สิบด้วยนะครับผม พอเราซื้อมาเสร็จเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผม หนวดกุ้งฝาพัดลมแล้วก็ มุ้งลวดตัวนี้นะครับผมที่เราจะเอามาทำกรงนะครับผม อ่าผมได้เลือกเป็นตัวพ่นพ่นสีแล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะกันสนิมนะครับผม มันจะกันสนิมได้ดีระยะหนึ่งเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมายกประโยชน์ของกรงบินให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับผม สำหรับนกใหม่เราไม่ต้องไล่นะครับผมเราปล่อยให้เขาได้อิสระบินไปเลยนะครับผม อ่าแต่ถ้าสำหรับนกเข่ง เราต้องไล่รอบดูนะครับผมว่าเขาบินกี่รอบ แล้วก็มาจับเวลาว่าเขาร้องเยอะไหมนะครับผม สำหรับนกเข่งเพื่อนๆจำไว้เลยนะ ก็คือเราไล่เหมือนเราไล่วันหนึ่งห้าสิบรอบหกสิบรอบเจ็ดสิบรอบถึงร้อยรอบใช่ไหม แล้วแล้วเรามาจับเวลานะครับผมว่าที่รอบที่เท่าไหร่ ที่นกมันร้องดีนะครับผม อ่าถ้านกร้องดีที่เวลาไหน เราก็ไล่กรงบินที่เวลานั้นนะครับผม อ่าแต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนกไม่ได้ไปแข่งใช่ไหม ถ้าไม่ไปแข่งเราไล่เพื่อสุขภาพให้มันแข็งแรงมันตัวใหญ่นะครับผม ให้มันร้องดีเราก็ไม่ต้องไล่นะครับผมใส่ให้ก็บินกรงบินนะครับผมใส่เล็กๆก็อาจจะบินไม่เก่งนะครับผมอาจจะโดดจุกจิกจุกจิง แต่สักระยะเมื่อปรับตัวได้เขาจะทำได้ครับผม มาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอ่ากรงบินในงบประมาณไม่เกินสองร้อยบาท ไปดูกันครับผม อ่า และนี่ก็คือกรงบินในงบประมาณที่ไม่เกินสองร้อยบาทที่บอกไปนะครับผม มีอะไรบ้างก็พามาดูนะครับผม นี่สิ่งที่เราต้องเตรียมเลย ฝาพัดลมตัวนี้นะครับผมหนึ่งคู่นะครับผมนี่ กับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆซื้อที่ร้านของเก่าได้นะครับผม คู่หนึ่งก็ไม่เกินสิบบาทหรอกครับผม อ่าแล้วเราก็ต้องมีตะแกรงตัวนี้นะ ไว้ทำประตูนะครับผมนี่เห็นไหมประตู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ไว้ทำประตูครับผม อ่าไม่เกินสิบบาทครับผม ฝาพัดลมคู่นี้นะแล้วก็หนวดกุ้งเห็นไหม นี่หนวดหนวดกุ้งในใช้ในการรัดในการเก็บนะครับผม เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็น ตามรอยโตนะครับผม คือก็คือจะใช้หนวดกุ้งนะ อืมแล้วก็ลวดตัวนี้นะครับผม ความยาวประมาณนี้ผมเอามาต่อกันยาวก็ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับผม ก็รวมราคาแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รวมทั้งหมดแล้วนะครับผมไม่เกินสองร้อยนะ เดี๋ยวผมทรงตั้งให้ดูดีๆนะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นด้านเปิดประตูใส่ใส่นกนะครับผม คือเราจะเทียบนกเข้าด้านนี้นะครับผม เห็นไหม ทำได้นะครับผม กรงบินแนวประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะนี่ประตูเปิดปิดได้นะครับผม คือเราเปิดปิดไว้เพื่อใส่นกด้านนี้นะครับผม อ่าเห็นไหม นู่ความยาวของกรง อืม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม อืมมาดูครับ อ่าและนี่ก็คือกรงบินใน งบประหยัดนะครับผมไม่เกินสองร้อยบาทนะ สิ่งอะไรบ้างที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับผม ฝาตะแกรงหนึ่งคู่นะครับผม อ่าแล้วก็ตาข่ายยาวนะครับผม นี่ความยาวผมใช้ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับผม เห็นไหม มีไม่กี่อย่างนะครับผมและสิ่งสำคัญก็ต้องเตรียมก็คือ ไอประตูทางเข้านะครับผมตรงนี้จะทำยากนิดนึงนะ อืมถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นก็ให้เป็น พี่ๆน้องๆที่เป็นช่างสักหน่อยทำให้นะครับผม เราก็จะได้บานประตูทางเข้านะครับผม อ่า คือเราเอาด้านหน้าไปเทียบแล้วปล่อยนกเข้าได้เลยนะครับผม อย่างเช่นด้านหน้านี่ก็คือเป็นประตูใช่ไหมเนี่ยผมเปิดไว้แล้วนะ อ่าเปิดเปิดเปิดไว้แล้วนะครับผมก็เอาไปเทียบเข้ากรงบินได้เลยนะครับผม อืมกรงบินอันนี้ก็ได้จัดทำขึ้นมานะครับผม เพื่อให้น้องๆที่ว่า ไม่มีงบประมาณในการทำกรงบินมีกรงบินซื้อกรงบินราคาสูงๆนะครับผมได้เอาไปใช้นะ คือเรามีงบประมาณน้อยนะครับผมเราก็สามารถมีกรงบินไว้ใช้ได้นะ อ่าเราก็สามารถเอากรงด้านหน้านะที่มีนกกรงหัวจุกอยู่เราเปิดกรงเอาไปเทียบเข้าได้เลยนะครับผม ทำตัวล็อกให้ดีๆเราไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการ ไปซื้อกรงบินแพงๆเลยนะครับผม อืม เห็นไหม นี่ก็เป็นกรงนกเก่าของที่บ้านนะครับผมเก่ามากนะลูกนี้นะ ยี่สิบกว่าปีนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ กรงบินแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยกรงบินราคาประหยัดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ